ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งค่ะ หากติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็จะทราบว่าในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีกลุ่มผู้ลี้ภัยสงคราม ข้ามแดนจากพม่าเข้ามายังประเทศไทย มาพักพิงอยู่ที่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก การสู้รบระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกองกำลังรัฐกะเหรี่ยง การสู้รบนี้ยืดเยื้อยาวนานมา 60 กว่าปีแล้ว รบกันครั้งใดก็มีคนพลัดบ้าน พลัดเมือง ต้องหนีหลบภัยสงครามเข้ามายังเขตแดนไทยเป็นละลอก ปัญหาที่เราอยากจะให้เรียนรู้ก็คือ พวกเขามีชีวิตอย่างไร ไปรู้จักผู้ลี้ภัยชาวกะเหรี่ยงให้มากขึ้น เมื่อต้องเข้ามาอยู่ในศูนย์อพยพ วิถีชีวิตจะเป็นอย่างไร และท่ามกลางความยากลำบาก ทำไมจึงต้องเรียนรู้และดำรงอัตลักษณ์กะเหรี่ยงของตนเอาไว้ให้ได้ดีที่สุด ติดตามรายละเอียดในพันแสงรุ้งค่ะ ทีมงานพันแสงรุ้งเดินทางเข้าศูนย์พักพิงชั่วคราว พร้อมกับชิสุวิชาญ ศิลปินปากยอค่ะ ชิ เป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงปากยอ ทำงานอยู่มูลนิธิภูมิปัญญาชาติพันธุ์ สนใจแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับผู้ลี้ภัย ในฐานะเพื่อนร่วมชาติพันธุ์เดียวกัน
แต่เพื่อคืนนั้นเริ่มแต่ละเนี่ยเหมือนใช้วิโลนะ
กูเนาะเนาะเนาะ
กุโกชิเย กุโกชิเย
เครื่องดนตรีชิ้นนี้เห็นได้ทั่วไปในชุมชนกะเหรี่ยงทั้งฝั่งไทยฝั่งพม่าเรียกกันว่าเตนา
လေလေထိုဖောခယောဆောလောတာမနိစတူဘာဖာမနိစ
เตนาเป็นเครื่องดนตรีดั้งเดิมแต่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักเตนาเพราะชิสุวิชาญนำมาเผยแพร่ตะเวนเล่นไปทั่วประเทศ เครื่องดนตรีที่ใช้กัน
ครับ
ในศูนย์อพยพอ่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างอะคะอะไรบ้างอะคะ
เครื่องดนตรีหรือว่าศิลปวัฒนธรรมบางอย่างที่ฝั่งไทยหายไปแล้วเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าที่นั่นยังมีอยู่ หรือบางอย่างที่โน่นหายไปแล้วแต่ปรากฏว่า ทางเรายังมีอยู่ เช่นซอกเควหรือว่าเรียกคณามันคล้ายๆซึงทางเหนือนี่แต่ว่ามีแค่3สายนะ อีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่าซอตรู ซอตรูเนี่ยเขาจะสี รูปร่างหน้าตามันคล้ายๆสล้อแต่วิธีการเล่นไม่เหมือนสล้อเขาเล่นเหมือนไวโอลินนี่ เพราะนั้นเนี่ยบางอย่างที่ ของเราไม่มีแต่ของเขามีเพราะนั้นเนี่ยผมเพื่อการเชื่อมต่อกันทางวัฒนธรรมมันมีคุณค่ามันจะเป็นการรักษาความหลากหลายรักษามรดกทางวัฒนธรรมให้เชื่อมต่อกันและให้ยั่งยืนได้
นอกจากความหลากหลายของชนิดดนตรีแล้ว สิ่งที่เรียนรู้ยังรวมถึงข้อคิดคติสอนใจที่แทรกผ่านบทเพลงเช่นเพลงที่เล่นอยู่นี้บอกเล่าเรื่องราวเก่าก่อนว่าเดิมทีกะเหรี่ยงเป็นเหมือนไก่ในเล้าเดียวกันแต่ถูกคนเอาเขม่าวดำก้นหม้อป้ายหน้าจนจำกันไม่ได้หันมาจิกตีชนกันเองจนตายหมดเล้า
เลอดูของเลอเลิกของเลอ
อันนี้ว่าเล่นก็တနာတကခီ
ดูของเลิก
อืม
နော်အဒီဝဲဝီနေကမာမာလာလကီယောနေ။
ช่วงต้นอ่ะจะเล่นด้วยเตนาตัวเดียวก่อนหมายถึงว่าพูดถึงไก่ที่อยู่ในเล้าเดียวกันเมื่อกี้นะที่ถูกป้ายตาแล้วก็มีการชนกันเกือบตายหมด แล้วพอมาช่วงที่สองก็จะเป็น เสียงอีแรงที่เข้ามา
เธอกูเวเทเทบาบาปียาละลาสองกูสองไกวตะมีสดาคุยซอง
ช่วงท้ายของบทเพลงจริงบอกว่าถ้าแผ่นดินนี้กลืนเรานะ มันจะหายไปแค่คนเดียว แต่ถ้า เผ่าพันธุ์ของเรากลืนเผ่าพันธุ์ด้วยกันเองนะมันจะหายไปทั้งเผ่าพันธุ์
โอ้ยยายยายสื่อละลองคลอกลองคูอยู่สื่อละลองมันเหนียวอยู่สื่อลาวทา
นับแต่อดีตที่ยังไม่มีเส้นเขตแดนรัฐชาติ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆใช้ชีวิตอย่างอิสระ ก่อร่างสร้างวัฒนธรรมของตัวเองบนผืนแผ่นดิน ลุ่มน้ำและขุนเขา อยากให้อาจารย์เล่าภาพรวมๆก่อนว่ากลุ่มชาติพันธุ์อันหลากหลายในละแวกชายแดนไทยพม่าเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนแล้วเป็นอย่างไรอะ
ชายแดนตะวันตกของไทยเนี่ย เราก็ ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางก็ตั้งแต่ เขตตะนาวศรีขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มมอญใช่ไหมคะมอญแล้วก็มากะเหรี่ยงกะเหรี่ยงแล้วก็เป็นคาเรนีแล้วก็เป็นรัฐฉานคือหรือไทยใหญ่อยู่ทั้งทางฝั่งพม่าด้วยไทยด้วยแล้วก็เป็นญาติพี่น้องข้ามไปข้ามมา
การอยู่อาศัยคืออยู่เป็นกลุ่มวัฒนธรรม
ใช่ใช่
ที่เขาอยู่กันอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นน้ำเมยที่กั้นปัจจุบันเป็นเส้นกั้นพรมแดนระหว่างประเทศเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีความหมายในเรื่องของการแบ่งแยกผู้คนเป็นส่วนที่ดึงดูดผู้คนให้มาอยู่รวมกันด้วยซ้ำไปก็คือว่าถือว่าเป็นกลุ่มคนผืนดินเดียวกันและใช้แม่น้ำสายเดียวกัน แต่ละกลุ่มนี่ก็ปกครองตัวเอง
เป็นเหมือนรัฐอิสระของอาจารย์ขวัญชีวันบัวแดงจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เป็นรัฐอิสระเป็นเมืองเป็นลักษณะ อาจจะถึงกับเรียกว่านครรัฐในกรณีของไทยใหญ่
เคยศึกษาเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่พรมแดนแม่น้ำเมย ข้อค้นพบจากการศึกษาคือ ตั้งแต่อดีตจนถึงยุคอาณานิคมแต่ละรัฐแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มีอิสระในการปกครองดูแลตนเอง แต่หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษ รัฐบาลพม่าพยายามผนวกทุกกลุ่มให้เป็นประเทศหนึ่งเดียวแทนที่จะเป็นเครือข่ายสหภาพหรือสหพันธรัฐอย่างที่เคยตกลงกันจึงเกิดการต่อต้านสู้รบขึ้น
การที่เผด็จการขึ้นมานะคะและใช้กำลังรุนแรงในการปราบปรามอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้กลุ่มต่างๆก็เริ่มมีกองกำลังอาวุธประมาณ 17-18 กลุ่ม นะคะก็ต่อสู้กันหมดเลยทุกกลุ่มมีกองกำลังอาวุธ และกลุ่มใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงกับกลุ่มไทยใหญ่ นะคะคะฉิ่นเองก็เคยเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งตอนหลังก็วางอาวุธมอญเองก็เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งตอนหลังก็วางอาวุธ
ในส่วนรัฐกะเหรี่ยง มีการก่อตั้งสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU ในปี 2490 เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพม่า กองกำลัง KNU มีทั้งยุครุ่งเรืองและช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในปี 2537 กะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกตัวเองว่ากะเหรี่ยงพุทธแยกตัวออกจาก KNU แล้วจัดตั้งกองกำลัง DKBA ขึ้นโดยหันไปเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลพม่า ทำให้เกิดการสู้รบระหว่างรัฐบาลพม่ากับกะเหรี่ยงไปพร้อมกับที่กลุ่มกะเหรี่ยงชาติพันธุ์เดียวกันต้องจับอาวุธรบกันเอง ชาวกะเหรี่ยงจำนวนมากทิ้งถิ่นฐานหนีภัยการสู้รบอพยพข้ามแดนเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคือช่วงเดือนมิถุนายน 2552 ทีมงานพันแสงรุ้งลงไปเก็บข้อมูลจากผู้ลี้ภัยกลุ่มใหม่ซึ่งเข้ามาพักพิงชั่วคราวที่บ้านหนองบัวบริเวณชายแดนอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ชาวบ้านกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มาจากเมืองผาอานค่ะ บางคนบอกว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาต้องโยกย้ายหนีภัยมาแล้วถึง
တာဖီလော သူ ကလဲလောပူကွီဆဘလောခေါနေလဲဒါလာဝဒဒဟနူလောနူလောဘလောနေဝတဲ့တွေ့ဝတလောတကလဲခဲလလောလောနေဖဲနူလောချက်တော့ဝဒဘဘဆဒါလဲယူကကြတဲ့ဘူးဒဒနေနူလောတွေ့တာဝလောနေကေလာဝတဲ့ကေခေါနေဝဲနေပဲပိုပဲဟကေကတဲ့စေမောမေလက်ခဲတဘလောခေါ်ဒဒနူလောတတွေ့ရရပါတနကေနေဝတဲ့ချောလောလောခေါနေဝဲပကီတူခဲပကီစေတယ်
4 ครั้ง
ถ้าอยู่นู่นจะเห็นเป็นแบบว่าเขาไล่ยิงกันไปเลยนะ
เอาเหรอเห็นคนไล่คนวิ่ง
เห็นคนเลยนะ
ทีแรกนี่เขาอยู่ตรงนี้ไหมครับ
ที่แรกเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาอยู่ในวัดครับเขาเพิ่งย้ายขึ้นมา
ครั้งแรกนี่ก็มันมี600กว่า นะ600กว่าคน มีกระจายกระกรรมอยู่แถวนี้ก็มีที่เห็นอยู่นี่มีพระเต็นท์คนที่ว่ามาหนีมาที่นี่ไม่ใช่ว่าเฉพาะคริสต์อย่างเดียวมีทั้งพุทธทั้งคริสต์ไม่ต้องไปเหมารวมว่าเป็นคริสต์ทั้งหมดหรือว่าเป็นอะไรทั้งหมดคนนี้มาก็รับคนนี้มาก็รับคนทั้งสองฝ่ายก็เป็นชุมชนปากยอแล้วก็เป็นปากยอเหมือนกัน
ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่ได้รับปัจจัยช่วยเหลือเบื้องต้นทั้งที่พักอาหารข้าวของเครื่องใช้ จากองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศภายใต้การดูแลของ UNHCR หรือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ บริเวณนี้สร้างเป็นเพิงพักชั่วคราวเพื่อรอนโยบายของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าจะดำเนินการอย่างไรกับผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ จะผลักดันกลับฝั่งพม่า หรือรับเข้าไว้ในศูนย์พักพิงฝั่งไทย ปัจจุบัน ประเทศไทยมีศูนย์พักพิงชั่วคราว 9 แห่งตลอดชายแดนไทยพม่า ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรี เป็นศูนย์ผู้ลี้ภัยกะเหรี่ยง 7 แห่ง อีก 2 แห่งเป็นศูนย์ของกะเรนนีหรือกะเหรี่ยงแดงค่ะ รวมผู้ลี้ภัยทั้งหมดประมาณ 150,000 คน ผู้ลี้ภัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวมีหลากหลายศาสนาชาติพันธุ์มีทั้งพุทธคริสต์อิสลามอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีครบทุกอย่างค่ะทั้งตลาดโรงเรียน สถานพยาบาล โบสถ์วัดมัสยิด ส่วนเครื่องอุปโภคบริโภคมีองค์กรที่รับผิดชอบดูแลแจกจ่ายให้ตามสัดส่วนกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โรเบิร์ต ทวย ประธานคณะกรรมการผู้ลี้ภัยกะเหรี่ยงบอกว่าในฐานะตัวแทนของผู้ลี้ภัยทั้งหมดอยากขอบคุณประเทศไทยที่ให้ที่พักฟื้นพักพิงที่ปลอดภัย
တလဲ ခေါ်စီနေ ဖဲ
ขอขอบคุณองค์กรพัฒนาเอกชนที่ให้ความช่วยเหลือตลอด 30 กว่าปีที่ผ่านมา แต่สิ่งหนึ่งที่อยากร้องขอจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ကောပြော တပေ နေ ပွဲ တော့တာ ကောတာကဲတာ ကတာဟောတာ တေတာယော
คือการสนับสนุนให้เกิดสันติภาพในพม่า
အခုတော့ပ လူပါထီယကောကမေကြီးထီကောဖာဒူဒီပါလေကခုကလစဒီတော့တာဟုတာဖိုကိုအိုကေလေကောပြောတပေဘူးအဂါဒီတော့ဒီမိုကရေစီကိုအိုဒါလေကောပြောတပေဘူးကသေးရောနေတာဝဲမေတာအကာဒိုတယ်လေပဝဲ ဒီဘကောဝလေပါကောဘာခဲမေလေကောပြောဘူးမင်းနေမေပတာမူလာဒိုတယ်လောပါအဲ့နေတာလေးရတော့တဲကလေးခီကတဲ့လမီတာဝနေတာကာဒိုတယ်ဝနေ
ศูนย์พักพิงเป็นสถานรองรับผู้หนีภัยจากการสู้รบเป็นการชั่วคราวเพื่อรอส่งไปอยู่ในประเทศที่3หรือเมื่อประเทศต้นทางคือพม่าสงบปลอดภัยชาวบ้านกลุ่มนี้ก็จะถูกส่งตัวกลับ แต่สภาพความเป็นจริงในปัจจุบันคือ ยังไม่มีสัญญาณใดๆว่า สถานการณ์ความขัดแย้งจะยุติ ในขณะที่การส่งตัวไปประเทศที่3ก็มีจำนวนค่อนข้างน้อย ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่จึงต้องพักพิงอยู่ในศูนย์อย่างต่อเนื่องถึงตอนนี้เป็นเวลากว่า 20 ปี เมื่อคนกลุ่มใหญ่อาศัยในพื้นที่เป็นเวลานาน ปัญหาอย่างหนึ่งที่ตามมาคือ เกิดการกระทบกระทั่งกับชุมชนกะเหรี่ยงดั้งเดิมที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทย ตลอดชายแดนฝั่งไทยตั้งแต่แม่ฮ่องสอนจนถึงราชบุรี มีชุมชนกะเหรี่ยงสัญชาติไทยตั้งถิ่นฐานอยู่ทั่วไป แม้จะมีความเห็นอกเห็นใจผู้ลี้ภัยในฐานะเพื่อนร่วมชาติพันธุ์เดียวกัน แต่ชาวบ้านในชุมชนดั้งเดิมบอกว่าเริ่มอึดอัด และอยากสื่อสารถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องทรัพยากร สิ่งแวดล้อม และอาชญากรรม
แจกอิ่มไม่อิ่มผมก็รู้อยู่ว่าแจกข้าวสาร อาหารแห้งน้ำมันพืชพริก กะปิปลาร้า ถามว่าพวกเนี้ยเขาจะกินกันปรุงอาหารกินได้ไงเป็นเดือนน่ะ และอาหารสดคุณไม่แบ่งให้เขา
ฉะนั้นเนี่ยคนเรามันจำเป็นที่จะต้องดิ้นรนหาหนทางแห่งความอยู่รอด ก็หนีออกมา พอหนีออกมาปุ๊บก็ทำลายทรัพยากรอย่างที่กล่าวถึง
เราก็บอกว่าไม่ใช่ไร้มนุษยธรรมอะไร อันนี้เอามาทิ้งให้เรา ขยะก็ล้นบ่อน้ำทะลักออกมาเราไปคุย ก็ไม่อยากมองหน้าเราเงี้ยถามว่าเราไปโทษเขาได้ไหมไม่ได้ ก็มันไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไป ก็มาอยู่กองตรงนี้ โทษคนที่รับผิดชอบนั่นแหละ
มันต้องไปสืบค้นที่มาของปัญหา ปัญหาคืออยู่ที่ประเทศพม่าไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย ก็ยังพยายามอยากจะถาม UNHCR ว่าได้พยายามที่จะดูแลตรงนี้มากพอแล้วหรือยัง มันไม่ใช่ว่าปล่อยภาระทุกอย่างให้มันเกิดไปตามสภาพ แล้วก็ พอเกิดปัญหาเนี่ยปล่อยให้ท้องถิ่นรับปัญหานั้นไปเอง
ชีวิตในศูนย์พักพิงแม้จะปลอดภัยกว่าบ้านที่จากมา แต่ไม่ใช่ชีวิตที่มีความสุข ผู้ลี้ภัยต้องดิ้นรนและทนอยู่ในพื้นที่จำกัด ทั้งที่ใจใฝ่ฝันถึงดินแดนถิ่นเกิด สิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงให้จิตวิญญาณกะเหรี่ยงยังคงอยู่ คือความพยายามรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองไว้ให้มากที่สุด พือเซเตเอ ลี้ภัยมาอยู่ฝั่งไทยเมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะ เปิดบ้านสอนดนตรีและบทเพลงให้กับลูกหลานที่สนใจโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เย่มั้ง คู่มั้ง
นโซโลละคนจุบุนี่คอเลนี่วะ จุบุคอเลนี่บามตาเลเน่เน่ดอโซโลเลย
เตนี่ปากกันยอตกเลยตะกเลยอุลชอตะกตุ
ตัว
ขี้ก็นี่หลอดชาวกูกะ
คือบอกว่าองค์ประกอบของความเป็นชนเผ่าหนึ่งหรือว่าชนชาติหนึ่งมันจะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่5ตัว1ก็คือ ภาษาพูด2ก็คือ เสื้อผ้าอาภรณ์3ก็คือภาษาเขียน4ก็คือ ศิลปะและดนตรี5ก็คือวิถีการทำมาหากินหรือวิถีการผลิต ชนเผ่าของเราเนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะหายไปได้เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเกิดความยั่งยืน ในการรักษาองค์ประกอบ5ตัวนั้น คือก็ อาสาที่จะลุกขึ้นมาทำตรงนั้น
อยากให้ชี้เล่าว่าเรื่องทางเชิงวัฒนธรรมมันสำคัญยังไง
คนในศูนย์โดยเฉพาะเยาวชนน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าวิถีการเกษตรวิถีการผลิตแบบในชุมชนเขาจะไม่เห็น เขาตื่นมาปุ๊บข้าวสารมาหาเขาตื่นมาปุ๊บข้าวอาหารแห้งมาเขาโรงเรียนอะไรถูกเซ็ตสำหรับเขาหมด แล้วถ้าไม่เอาเรื่องวัฒนธรรมไม่เอาเรื่องอัตลักษณ์ไม่เอาเรื่องเหล่านี้ไปให้เขานะเขาจะไม่รู้ตัวเองเลยว่าเขารู้ว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงแต่กะเหรี่ยงเป็นอย่างไรเขาจะไม่รู้แล้วพ่อก็รู้สึกว่ามีคุณค่าน้อยลงนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ความสามารถตัวเองในการดูแลภรรยาไม่ได้ใช้ความสามารถตัวเองในการเลี้ยงลูก
ฟังดูเหมือนกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันลดลงไปเรื่อยๆ
มันลดลงผมรู้สึกว่ามันลด
ผู้แค่โอลาที่ลอจอ
ที่เราแต่ชั่วโมงเโอ้ ปะปะกะเลอาดาเดมาปะเมเซเด กีละปะกอยปะเมปะพลาดากีละปะปะกะเลกอยมา
ဒီတော့ဖူတာလခီတိဖန်မောဒီတော့အကစီဒကစညာအာကေအတစတလာနေမောပဒီတော့မူဒါအိုလဘကဘဟိနော်ကေ
สาชุนี่ไม่โอตมีตมีมา ชั่วโมง นี่ก็โอ้ก็เกลือไปก็จะ
โอเค คือบอกว่าการจะกลับไปที่บ้านของตัวเองนะ คือก็รู้สึกว่าหนทางมันมืดมนแต่ก็มีความหวังนะแต่ว่ารู้สึกหนทางยังมืดมน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือณตอนนี้ได้อยู่ตรงนี้ ได้อยู่บนแผ่นดินตรงนี้ถึงแม้จะตายตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
พือเซเตเอบอกว่า เพลงที่เล่นต่อไปนี้ อยากฝากไปถึงพี่น้องกะเหรี่ยงทุกคน ให้หันกลับมารักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวเหมือนที่เคยเป็นมาแต่อดีตค่ะ
菜哦口菜户口，巴西亚维古个巴巴图格里奥，快速抽屁股个巴库克，ငယ်ငေါဤဖတ်ထဖူဝဲ
พอคุยกับชิสุวิชานะคะ ก็ทำให้อยากจะรู้ว่าความหวังของเขาคืออะไร อยากจะสื่อสารเรื่องอะไร บอกให้คนอื่นได้รับรู้อะฮะ
จริงๆความหวังของคนปกยอที่อยู่ในศูนย์ก็คือ หวังที่จะกลับไปใช้ชีวิตในชุมชนของตัวเองได้อย่างสงบสุขอยู่กับครอบครัวทำมาหากินได้มีโอกาสเอาข้าวที่ตัวเองปลูกให้ลูกกิน เวลาเราพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเรามักจะมองแต่การแก้ไขปัญหาที่เป็นปลายเหตุ ว่าจะแก้ไขปัญหาคนที่อยู่ศูนย์ยังไงจะเอาอาหารให้เขาอย่างไรจะเอาเสื้อผ้าเอาการศึกษาจะเอาอย่างไรแต่ว่าเราไม่ได้กลับไปดูที่ต้นเหตุว่า ที่เขาต้องจากมาเพราะอะไรแล้วถ้าเขาจะกลับไปได้เนี่ย มันต้องทำอย่างไรกับ ตรงนั้นผมว่าตรงนี้สำคัญคือความเข้าใจ เขาไม่ต้องการความเห็นใจและความสงสาร แต่เขาต้องการความเข้าใจ เข้าใจว่าทำไมถึงเขาต้องจากมาทำไมถึงเขาต้องมาอยู่ตรงนี้
เรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในรายการพันแสงรุ้งทีมงานมีความตั้งใจว่าอยากจะให้ผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวสภาพปัญหาโดยรวมเลยนะคะแล้วก็ทราบถึงที่มาที่ไปของกลุ่มผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ค่ะ หลังจากรับรู้ข้อมูลแล้วเราก็คงจะทราบว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่ใหญ่และสลับซับซ้อนเกินกว่าจะจินตนาการได้ว่าปัญหาทั้งหมดจะคลี่คลายหรือจบลงไปในทิศทางใดแต่แน่ๆสิ่งที่พวกเราทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือเปิดใจรับข้อมูลและเข้าใจผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ให้มากขึ้นค่ะ หากท่านผู้ชมมีความสนใจอยากจะศึกษารายละเอียดอยากจะรับรู้ข้อมูลอยากจะดูซ้ำอีกรอบนึงหรืออยากจะได้ DVD ตอนผู้ลี้ภัยนำไปศึกษาเพิ่มเติมสามารถขอมาได้ที่พันแสงรุ้งค่ะอีเมลก็คือ pansr@thaipbs.or.th นะคะ ทางไปรษณีย์หรือจดหมายก็ได้ส่งมาที่ตู้ปน25 ปทฟ3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ 10901 ค่ะเราจะเตรียม DVD แจกให้ประกาศชื่อผู้ที่จะได้รับในสัปดาห์หน้านะคะแล้วพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ